วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปและอธิบายเกี่ยวกับ รายได้นะครับ ว่า ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงนะครับ โอเค ผมก็เข้าหน้า Fintoch เลยครับ อย่างอย่าง ไอ ดี นี้นะครับ จะไม่มีใครเลยนะครับ สายงานผมไม่มีนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ฝาก ฝากแยกนะครับ เพื่อขึ้นตำแหน่งนะฮะ อีก ห้า ขา ที่ปกติการจะขึ้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย เราจะต้องมี ไอ ดี หลัก หนึ่ง ไอ ดี แล้วก็ใช้ ไอ ดี หลักเนี่ย แนะนำ ไอ ดี อีก ห้า ไอ ดี แนะนำให้เป็นของของเรานะฮะ เพราะเราไม่รู้ว่าถ้าเราจะเอาคนอื่นมาต่อเนี่ย เขาจะปิดการลงทุนตอนไหน ตำแหน่งเราจะได้ไม่หายนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็น ไอ ดี ของเราดีกว่าครับ และเราก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าถ้าเป็น ไอ ดี ของเราเอง เราก็จะไม่ถอน และเราก็จะดำรงตำแหน่ง ที่เรามีอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะครับ แต่ถ้ามีใคร ที่ที่เป็น ไอ ดี ที่คุณที่คุณไม่ได้เป็นการต่อตัวคุณเอง ห้า ไอ ดี เนี่ย เพื่อขึ้นตำแหน่ง จี เอ็ม วี พี เอส วี พี เนี่ย เวลามันเกิดอะไรขึ้นมา คนที่ติดตัวคุณ โดยที่ไม่ใช่คุณเนี่ย เขาถอนเงินออกไป ตำแหน่งคุณก็จะหายไปเลยทันทีนะครับ นั่นแหละครับ มันจะเสียโอกาสหลายๆอย่างครับ แนะนำให้เป็น ไอ ดี ตัวเองดีที่สุดนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ผมก็ เก็บได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ จากยอดที่ผมฝากแค่ร้อยเหรียญนะฮะ โดยที่ไม่มีใครเลย นี่ครับ อ่า ร้อยเหรียญเนี่ยใช้เวลากี่วันนะฮะ ข้างบนเนี่ยครับ ในกรอบสีส้ม ข้างล่างก็จะมีบอกนะครับ ถ้ายอด ถ้ายอด หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ย มันจะดูง่ายนะครับ ก็คือ หกสิบสอง วัน แต่ถ้ายอดที่สูงกว่าเนี่ย คุณจะดูก็ดูไม่ยากนะครับ ก็คือกดเข้าไปตรงนั้นแหละครับ หกสิบสอง ยู เอส ดี ที ของผมเนี่ย ผมก็เข้าไปเช็คนะฮะ ว่าผม สมัครตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้ปันผลวันแรกยังไง นี่ครับ ก็คือสัญญาวันแรกก็คือ ยี่สิบ เดือนสองนะครับ ยี่สิบ เดือนสอง เสร็จ มาจบที่วันนี้นะฮะ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ ก็คือ หกสิบสอง วันเป๊ะ นะครับ ก็คือครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะแนะนำว่าคนที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาไปสโนว์บอลต่อ กับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะถอนเงินเข้ากระเป๋า มันจะมีวิธีนะครับ ถ้า หกสิบสอง วันเนี่ย มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงนะฮะ แต่เวลาถอนนะครับ จะเสียค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ พอเวลาเราเสียค่าธรรมเนียม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าคนที่เขาจะเอาไปสโนว์บอลต่อ เนี่ยครับ คุณจะต้องไปหาเหรียญเพิ่มมาอีก ห้า เหรียญนะฮะ สี่ สี่ สี่จุดศูนย์ห้า เหรียญอย่างเงี้ย เวลาคุณไปเอาจากพอร์ตอื่นมาเติมเนี่ย หนึ่ง มันมีค่าธรรมเนียม บี เอ็น บี คือ เอาตรงๆนะฮะ มันไม่คุ้มหรอกครับ ถ้าคุณจะทนอดทนรอหน่อยเนี่ย ตรงเนี้ยขอให้มันเป็นยอดที่ หนึ่งร้อยหก เหรียญ ถึงจะถอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาไปลงทุนซ้ำนะฮะ เพื่อเอาไป snowball ต่อ แต่ สำหรับ เมื่อกี้สำหรับคนที่เอาไป snowball ต่อนะครับ แต่สำหรับคนที่คิดว่า เฮ้ย ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ได้เอา snowball แล้ว ก็คือจะเก็บเข้าบัญชี คุณก็ถอนเลยครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรตรงนี้ ก็คือคุณไม่ได้เอาไป snowball ต่อ คุณโอนเข้า Bitkub เพื่อแปลงเป็นเงินมาเนี่ย ร้อยหนึ่งเนี่ยก็โดนหักเหลือ เก้าสิบห้า เหรียญ ถ้าคุณไม่ซีเรียส คุณก็ถอนมาได้เลยครับ ที่เหลือก็คือกำไรอยู่แล้ว พอวันรุ่งขึ้นเขาก็ปันผลให้คุณวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 อยู่แล้วฮะ ตรงนั้นก็คือปล่อยทิ้งไว้ยาวๆเลยครับ คือ เก็บรายได้ เก็บกำไรเนี่ยมากินอย่างเดียว ถอนเข้าอย่างเดียว ต่อให้ไม่ต้องรอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบสอง พอมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว คุณถึง ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ คุณอยากถอน คุณถอนได้เลยครับ ยังไงก็เสียค่าธรรมเนียม หนึ่ง เหรียญอยู่แล้วครับ ตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ยี่สิบเอ็ด เหรียญก็คือโดนไป หนึ่ง เหรียญอยู่แล้วครับ คุณจะถอน สี่สิบ เหรียญ คุณก็โดนไป สอง เหรียญอยู่ดีครับ เพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ เหรียญต่อ หนึ่ง เหรียญนะฮะ ก็คือ ร้อย เหรียญก็โดน ห้า เหรียญนะฮะ ลองคำนวณดูนะฮะ ตรงนี้แต่สำหรับผมนะฮะ ผมมี สอง พอร์ต ก็คือผมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน หกสิบสอง วันเนี่ย ผมไม่ได้เอาไป snowball ต่อแล้ว อ่า อันนี้ผมก็ว่าจะถอนเก็บเลย ก็เหมือนกับว่าเราค่อยๆคัดออกไปเลยครับ อ่า ไอ ดี ไหนที่เราลงทุนแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับว่าเราก็ได้ต้นทุนเราคืนแล้ว เราก็คัดออกเก็บเข้าบัญชีเลยครับ ก็ถือว่าไอ้เงินต้นเราที่เราลงไปก็ถือเป็นกำไรแล้วล่ะครับ ตรงเนี้ยก็คือเอา เอา เอาตามความคิดนะฮะ ก็คือไม่ซีเรียสก็ ก็ ก็ถอนได้เลย แต่ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย พี่ซีเรียสว่ะ อยากให้ครบร้อยห้า อยากให้เอาไป snowball ต่อร้อยห้าเหรียญ อ่า อย่างเงี้ย จาก หกสิบสอง วัน พี่ก็ต้องว่าต้องไปเก็บเพิ่มอีก สี่ วัน นะ สี่ สี่ วันถึง ห้า วันนะครับ อีก ห้า วัน อ่า อีก ห้า วันก็เป็น หกสิบเจ็ด วันเป๊ะเลยครับ ก็จะได้ร้อยประมาณ ร้อยหก เหรียญนะครับ ร้อยหก เหรียญ เวลาพี่ถอนไปเนี่ย มันก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นิดๆนะครับ ตรงเนี้ยพี่ก็สามารถโยกไป snowball ต่อได้เลยครับ โดยที่พี่เสียค่าธรรมเนียมแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องไปหาเหรียญส่วนต่างตรงนั้นโยกเข้ามาให้ครบร้อยเหรียญฮะ รอตรงนี้ให้เป็นร้อยเจ็ดเหรียญนะครับ ก็คือ หกสิบเจ็ด วันเป๊ะๆนะครับ อ่า อีก ห้า วันนะครับ มันก็จะเป็น ร้อยหก เหรียญนะครับ ตรงเนี้ยแนะนำเลยครับ แล้วแต่ step ใคร step มันนะครับ ความคิดใครความคิดมันนะฮะ ตรงนี้แต่แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมถือว่า เงินพอร์ตนี้ที่ผมลงทุนไป ผมถอนเข้าบัญชีปุ๊บ ก็แสดงว่าพอร์ตนี้ผมได้กำไรครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินต้นผม ผมถอนเข้ามาเก็บไว้แล้ว ที่เหลือก็ run ให้มันเป็นกำไรอย่างเดียวเลยครับ ก็คือเงินต้นผม ผมก็ดึงคืน อ่า งั้นผมไม่พูดเยอะแล้ว ผมถอนเลยครับ เนี่ยฮะ ผมมี หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญ ผมก็โดนไปแล้ว อ่ะ ห้าจุดศูนย์ห้า เหรียญ ก็เหลือ เก้าสิบห้าจุดเก้าห้า เหรียญแล้วครับ ผมก็ถอนเลยครับ อืม ครับ ตรงนี้เราก็มานั่งรอนะครับ ว่าเงินจะเข้าตรง ยู เอส ดี ที บี พี ยี่สิบ ตอนไหนนะฮะ อ่า อันดับต่อไปนะครับ ผมจะถอนประมาณ สอง พอร์ตนะครับ ที่ยอดเท่ากันนะครับ พอร์ตนี้ผมก็พับก่อนเลย ผมก็ไปถอนอีกพอร์ตหนึ่งเลยครับ นี่ครับ พอร์ตนี้ก็ยอดเท่ากันเลยครับ เพราะฝาก เพราะฝากเวลา ฝากวันเดียวกันนะครับ แต่คนละเวลา อันนี้จะฝากตอนช่วงประมาณ เก้าโมงสี่สิบสาม แต่ก่อนหน้านั้น อันที่ผมถอนไปเนี่ย ผมฝากประมาณ สองทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้มันผมก็ยัง ยังไม่ได้ปันผลนะฮะ ก็คือรอ รอ รอประมาณเวลาพรุ่งนี้นะครับ มันจะปันผลอีกรอบหนึ่งครับ แต่เวลาไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะถอนเลยเหมือนกัน เนี่ยครับ ผมลงทุนไปร้อยหนึ่ง ผมได้กลับมาร้อย ร้อยหนึ่งเหรียญเนี่ย นี่คือเงินทุนที่ผมลงไปทำเกี่ยวกับการขึ้นตำแหน่งตัวเองเนี่ยครับ ผมก็ได้ทุนคืนกลับมาแล้ว สองร้อย เหรียญครับ อ่า อันนี้ผมก็ถอนแล้ว ทุกการถอนนะครับ มันจะต้องใช้ บี เอ็น บี นะฮะ เนี่ย บี เอ็น บี ผมก็ยังมีเก็บไว้อยู่หน่อยหนึ่ง คือไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้ครับ ซื้อประมาณพอร์ตละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้ นอกจากคนที่ไม่ถอนบ่อยนะครับ ถ้าถอนบ่อยก็แนะนำว่าสัก สองร้อย ครับ ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ ต่อพอร์ตหนึ่ง ถ้าพอร์ตไหนถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย พอร์ตนี้ถอนบ่อย ห้า วันถอน สิบ วันถอนเนี่ย เพราะว่ายอดมันเยอะแล้ว เงินปันผลกลับมาแต่ละทีมันเยอะ ก็ตามนั้นเลยครับ ก็ใส่ บี เอ็น บี ไปเยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่าเวลาซื้อ บี เอ็น บี ก็รอดูด้วยครับ ค่าเงิน บี เอ็น บี มันขึ้น เราก็ว่าจะคุ้มค่าไหม แต่เวลาผม เวลาผมซื้อ ตอน ตอนจะซื้อค่า บี เอ็น บี เนี่ย ผมก็ดูราคานะครับ ถ้ามันถูกผมก็ซื้อเก็บไว้ทีเดียวนะครับ แล้วก็มาแจกจ่ายเอา ฮะ มันจะได้คุ้มกว่า พอเวลามันแพงเราไปซื้อเนี่ย โอ้ มันก็จะเหลือน้อยลงนะฮะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะครับ ส่วนนี้คือความคิดผม อ่า เนี่ยเงินเข้ามาแล้วนะครับ อ่า ผมไปดูอีกพอร์ตแรกที่ผมถอนนะฮะ อ่า พอร์ตแรกผมก็เข้ามา เข้ามาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการถอนและผมจะโยกเงินตรงเนี้ยไปไว้ Bitkub นะครับ แต่มันจะมีคลิปที่ผมทำไว้แล้ว แต่คลิปนี้ผมจบแค่นี้นะครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูล ของวิธีการฝากเงินการได้กินปันผลเป็นยังไง การได้ผลประโยชน์จาก Fintoch ได้ยังไงได้และได้ผลประโยชน์มากที่สุดเนี่ยต้องวางสายยังไง สามารถทักมาคุยกับผมได้นะครับ เออตรงเนี้ยผมจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปทำการถอนเหรียญที่สองพอร์ตตรงนี้ เพื่อไปแปลงเป็นเงินบาทนะครับ มาใช้จ่ายนะครับ หรือเก็บไว้นะครับ เป็นเงินต้นของเรานะฮะที่เราได้ลงทุนไปนะครับ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ